นาฬิกาของปลอมแต่หลอมแล้วเป็นทองแท้
อ๋อ อ๋อ เป็นก๊อปเราก็ซื้อเองหลายสิบปีแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 30 กว่าปี
โอ้
เฉพาะสีทองตรงกลางมีค่าทอง 42%เฮ้ย นี่ของก๊อปจะทำจากทองแท้จริงๆหรอ
งงเลยอะ
ชิ้นนี้ก็ขึ้นค่าทอง แต่โลโก้กับหน้าปัดไม่ใช่ทองนะ นั่นไง ของก๊อปจะทองได้ไง เดี๋ยวรื้อใส่เอามาลงเบ้า ยังไงเราก็ยังไม่เชื่อว่าของก๊อปมันจะเป็นทองแท้
22.48 กรัมครับ
ให้พี่เขาตรวจสอบความเรียบร้อย
อันนี้น้ำหนักหลังหลอมนะคะ 20.80 กรัมค่ะ
ไปเข้าเครื่องเช็คกันอีกรอบ เฮ้ย เป็นทองแท้จริง ๆ ด้วย แถมเปอร์เซ็นต์พุ่งขึ้นจาก 42 เป็น 50 เลย
ก็เพิ่งรู้นะว่าวงการนาฬิกาก๊อปเกรดเอเขาใช้ทอง อันนี้จะขายได้เท่านี้นะคะ
ต้องขออภัยที่ลบหลู่ไว้ว่าไม่ใช่ทอง
จินเฮงหลีรับซื้อทองทุกแบบทุกสภาพเลยนะ เงินนาคและแพลตินัมเราก็รับซื้อ มีหน้าร้านเปิดมา 60 ปีแล้ว อยู่ไกลส่งมาขายได้ค่ะ